ผมคิดว่าทุกอย่างมันจะยากลำบากไปจนกว่าจะสิ้นสุดฤดูกาล มันจะเหมือนการนั่งรถไฟเหาะนิดหน่อย บางครั้งเราอาจเล่นดี บางครั้งเราอาจเล่นแย่ แต่เราจะพยายามชนะเกมการแข่งขัน รอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันอังคารที่ 4 กุมภาพันธ์ เราเปิดหัวคลิปโดยการหยิบยกบางเสี้ยวประโยคที่รูเบน อโมริมเคยพูดเอาไว้เมื่อราวช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากเวลาผ่านไปมันก็สะท้อนชัดเจนว่าคำพูดของกุนซือวัย 40 ปีรายนี้ไม่ผิดไปจากความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับกับผลการแข่งขันเกมล่าสุดที่เปิดบ้านแพ้กับคริสตัลพาเลซยิ่งตอกย้ำว่าแฟนบอลปีศาจแดงยังคงต้องเจอกับ feeling การเชียร์ทีมรักที่ฉวัดเฉวียนไปแบบนี้อีกจนกว่าจะจบฤดูกาลยิ่งถ้าใครสังเกตในเกมพรีเมียร์ลีกจะเห็นนะครับรูเบน อโมริมเหมือนใช้เกมลีกที่เหลืออยู่นี้ไปกับการทดลองอะไรต่างๆอย่างเกมกับพาเลซเราก็ได้เห็นเขาหยิบจับคอบบี้เมนูไปเล่นในบทบาท false nine มันแทบจะชัดเจนในตัวครับว่าแนวคิดหรือแผนงานของกุนซือชาวโปรตุเกสที่มองเกมพรีเมียร์ลีกที่เหลืออยู่คือเรื่องของการใช้เป็นเวทีทดลองสิ่งต่างๆที่มันจะสามารถนำไปปรับใช้ในอนาคตต่อว่าสิ่งไหนทำได้และสิ่งไหนที่ทำแล้วมันออกมาไม่ work ดูเหมือนรูเบน อโมริมจะไปตั้งความคาดหวังสูงที่สุดกับช่วงเวลา 4 เดือนสุดท้ายของฤดูกาลไว้ที่ถ้วยยูโรปาลีกนะครับอย่างที่รู้กันนี่คือรายการเดียวที่เป็นทางลัดในการจะพาพวกเขากลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้ในฤดูกาลหน้าถามว่าการได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกส่งผลกระทบเชิงบวกมากแค่ไหนต่อทิศทางการทำทีมของอโมริมในอนาคตจากนี้ไปคำตอบก็คือมีเยอะมากครับหลักๆเลยที่จะช่วยให้การทำงานของเขาง่ายขึ้นคือแรงดึงดูดผู้เล่นเวลาลงตลาดนักเตะจากสถานะทีมที่ได้เล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกย่อมมีมากกว่าทีมที่ไม่ได้ลงเล่นรายการนี้ในจะเรื่องเม็ดเงินที่มหาศาลมากขึ้นจาก format การแข่งขันแบบใหม่ของตัวรายการที่เราก็ได้เห็นกันแล้วในฤดูกาลนี้ยิ่งการที่ปีศาจแดงมีปัญหาเรื่องการเงินในส่วนของตัวบัญชีเรื่องผลประกอบการทางฟุตบอลชัดเจนการได้กลับไปเล่นบอลถ้วยรายการใหญ่สุดของทวีปย่อมช่วยพวกเขาได้ไม่มากก็น้อยแน่นอนทีนี้เมื่อชั่งน้ำหนักดูระหว่างพรีเมียร์ลีกในสถานการณ์ปัจจุบันกับยูโรปาลีกจะพบว่าความคาดหวังได้ที่เหลืออยู่มันแตกต่างนะครับในเกมลีกปีศาจแดงสามารถเลิกพูดได้เลยเรื่องการจบในพื้นที่โควต้าฟุตบอลยุโรปแม้จะเหลือเกมแข่งอีกราว 14 เกมแต่กับฟอร์มที่เอาแน่เอานอนไม่ได้แบบนี้ดีลูกคิดคำนวณออกมาแล้วยังไงก็ย่อมดีกว่าที่จะประคองตัวเองให้ไม่ต้องไปลุ้นหนีตกชั้นแล้วพุ่งโฟกัสไปที่บอลถ้วย 2 รายการทั้งยูโรปาลีกที่แชมป์เท่ากับได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและ FA ครับที่ทีมแชมป์จะได้โควต้าไปเล่นยูโรปาลีกในฤดูกาลต่อไปสมการมันง่ายมากครับสำหรับแมนยูไนเต็ดที่จะหันโฟกัสมาบอลถ้วยเพื่อชิงตั๋วไปเล่นรายการระดับทวีปแล้ว reset ทุกอย่างใหม่หมดเพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่ฤดูกาลต่อไปเพราะแบบนี้ความพ่ายแพ้ในเกมกับคริสตัลพาเลซในทางหนึ่งมันก็เลยไม่ใช่เรื่องน่าตระหนกตกใจเมื่อมองภาพกว้างว่าสิ่งต่างๆมาดำเนินไปแบบไหนแต่ก็แน่นอนครับว่าการพ่ายแพ้ย่อมไม่ใช่เรื่องดีตัวของรูเบน อโมริมเองก็ตระหนักในความจริงข้อนี้และย้ำหลังเกมว่ายังไงก็ต้อง move on และเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่เกมการแข่งขันที่มีต่อไปให้ดีที่สุดสิ่งที่น่ากังวลก็คืออาการบาดเจ็บของลิซันโด มาร์ติเนสปราการหลังทีมชาติอาร์เจนตินาที่มีแนวโน้มว่าจะหนักหนาสาหัสไม่น้อยการขาดมาร์ติเนสไปนั้นไม่ใช่แค่ส่งผลในแง่ของคุณภาพการเล่นในแดนหลังนะครับเพราะตัวอโมริมเองก็ยอมรับว่า หากทีมไม่มีมาร์ติเนสความเสียหายมันมากกว่านั้นเพราะมาร์ติเนสไม่ได้มอบคุณสมบัติในด้านการเล่นที่มีคุณภาพให้ทีมเท่านั้นหากแต่มันยังหมายถึงการที่ทีมจะขาด character ที่เข้มแข็งที่ตัวของลิชาถ่ายทอดลงไปสู่คนอื่นๆโดยเฉพาะ character ที่เข้มแข็งนี้จะมีความสำคัญมากๆในยามที่ทีมตกที่นั่งลำบากซึ่งรูเบน อโมริมปิดท้ายว่าดังนั้นตอนนี้มาถึงเวลาที่เราจะเป็นฝ่ายช่วยสนับสนุนลิชาเมื่อที่เขามอบความเข้มแข็งให้เรามาโดยตลอดขณะที่ดิเลติกทำสกู๊ปเรื่องนี้ไว้ว่ามันจะเป็นผลกระทบเชิงลบต่อทีมของรูเบน อโมริมแน่นอนเพราะแนวทางที่เขาให้ทีมเซตบอลจากแดนหลังมาสอดรับกับความสามารถที่มาร์ติเนสมีในตัวแถมหลายเกมหลังที่ผ่านมาแทบไม่ต้องสังเกตก็สามารถเห็นได้ว่าเกมของปีศาจแดงค่อนข้างพึ่งพาการเล่นของมาร์ติเนสเยอะมากๆโดยเฉพาะในแง่ของการคอยเป็นตัวสอดพิเศษเข้าไปในพื้นที่หน้ากรอบเขตโทษของคู่แข่งเพื่อเป็นทางเลือกในการเคลื่อนบอลและบางครั้งก็พาให้มาร์ติเนสเองได้อยู่ในจุดที่สามารถจะลองสับไกลลุ้นทำประตูเองได้รวมถึงการให้บอลผ่านช่องลายเกมลับที่ชี้ขาดเกมของเขาซึ่งเหล่านั้นคือคุณสมบัติที่จะหายไปจากเกมของปีศาจแดงเมื่อไม่มีลิซันโดมาร์ติเนสในสนามแข่งขันสำหรับความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของมาร์ติเนสเองจากที่แมนเชสเตอร์นิวมีรายงานออกมาในเช้าหลังวันแข่งเกมล่าสุดตามเวลาท้องถิ่นอ้างว่ามันมีความเป็นไปได้ไม่น้อยนะครับที่การเจ็บครั้งนี้อาจพาให้มาร์ติเนสปิดฉากฤดูกาลก่อนใครเพราะบริเวณที่เป็นปัญหาก็คือแถวๆหัวเข่าซึ่งดูเหมือนจะซ้ำรอยแผลเก่าของเขาที่เคยเจ็บหนักมาแล้วรอบหนึ่งเพียงแต่กรณีนี้ต้องบอกว่ายังต้องรอการ confirm ที่ชัดเจนอีกทีจากสโมสรซึ่งก็คาดว่าน่าจะมีแถลงอะไรออกมาในช่วงปลายสัปดาห์นี้ต่อไปครับขณะที่ในส่วนของคำถามว่าอาการบาดเจ็บของลิซานโดมาร์ติเนสจะนำไปสู่การลงตลาดฉุกเฉินเสริมกองหลังเข้ามาเพิ่มก่อน deadline หรือไม่ข้อมูลที่เมลิซาเลดดี้เขียนเอาไว้ก็คือแม้ว่าลิซานโดมาร์ติเนสจะได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเกมพ่ายต่อคริสตัลพาเลซเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่แมนยูไนเต็ดไม่ได้คาดหวังว่าจะได้แนวรับมาเสริมในช่วงท้ายเกมก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดตัวลงส่วนหนึ่งเพราะรูเบน อโมริมค่อนข้างมีจำนวนผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์นี้หลายคนทั้งเลนี่โยโรแฮร์รี่แม็กไกวร์มัตไทเดอร์ลิกวิกตอร์ลินเดเลิฟจอห์นนี่อีแวนยังรวมไปถึงไอเดนเฮฟเว่นดาวรุ่งที่เติมมาใหม่แถมลุคชอมาซาวีและดาโลเองก็สามารถถูกปรับมาเล่นเซนเตอร์ได้ถ้าจำเป็นลำดับความสำคัญในแง่ความน่าจะเป็นหลังยูไนเต็ดปล่อยแรชฟอร์ดและอันโตนี่ออกไปคือปัญหาเรื่องการเข้าทำพื้นที่สุดท้ายดังนั้นถ้าจะมีดีลเกิดขึ้นในวันสุดท้ายสำหรับพวกเขาก็น่าจะเป็นผู้เล่นเกมรุกในรูปแบบสัญญาเช่ายืมมากกว่าแต่ในแง่ทางเลือกตัวรุกก็สามารถตัดชื่อเอ็นคุนคูออกไปก่อนได้เลยขณะที่เคสของมาติเตลก็ไป here we go แล้วโดยสัญญายืมตัวกับท็อตแนมฮอสเปอร์สถานการณ์มันจึงน่าสนใจว่ายูไนเต็ดจะดำเนินการอย่างไรกับความเป็นไปได้ในดีลอื่นๆอาทิเช่นเลออนไบลี่ของวิลล่าแต่ก็เช่นกันทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาจะเป็นไปด้วยความรอบคอบเพราะไม่ต้องการทำเรื่องผิดพลาดในการลงตลาดซ้ำรอยที่มันผ่านมาที่เหลือก็จะเป็นเรื่องการรอดูว่ามาเลเซียและคาเซมิโร่จะมีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ในช่วงท้ายตลาดนี้ขณะเดียวกันการที่เกมล่าสุดรูเบน อโมริมตัดสินใจดันนักเตะที่ไม่ใช่กองหน้าโดยธรรมชาติขึ้นไปยืนเป็น false nine ก็มีบางคนที่มองในแง่ลบนะครับอาทิเช่นพอลเมอร์ซันนักวิเคราะห์เกมจากสกายสปอร์ตซึ่งก็มีดีกรีเป็นอดีตนักฟุตบอลอาชีพระดับตัวทีมชาติออกมาพูดเรื่องนี้โดยใช้คำตรงไปตรงมาว่าอโมริมกำลังตีบตันทางไอเดีย ตอนนี้เขาเริ่มหมดไอเดียและเขากำลังดิ้นรนอย่างหนักผมอยากย้อนไปที่ความน่าเหลือเชื่อกับสิ่งที่เขาทำกรณีมาคาแรชฟอร์ดงานของเขาตกอยู่ในความเสี่ยงแน่ถ้าสมมติว่ามาคาแรชฟอร์ดไปเล่นแล้วมีผลงาน10ประตูจาก10เกมโดยที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังจมปลักกับฟอร์มแบบนี้ต่อไปเขาจะถูกบอร์ดบริหารตั้งคำถามว่าคุณทำบ้าอะไรอยู่ผมคิดว่ายูไนเต็ดควรได้ตัวมาเตต้ามาร่วมทีมด้วยซ้ำเพราะนั่นคือรูปแบบนักเตะที่พวกเขาต้องการเด็กหนุ่มที่แข็งแกร่งในแนวรุกเล่นได้อย่างเต็มที่เป็นผู้นำในแนวหน้าทำประตูได้และทำงานหนักแต่ยูไนเต็ดจะไม่ทำเพราะนั่นคือผู้เล่นของทีมระดับคริสตัลพาเลซผู้คนจะตั้งคำถามคุณซื้อเขามาเพื่ออะไรแต่พูดตรงๆมาเตต้าดีกว่าแนวรุกของยูไนเต็ดทุกคนในตอนนี้เป็นร้อยเท่าอาจจะไม่ใช่ในกรณีของอามัดแต่มาเตต้าดีกว่าฮอยลุนและเซิร์กซีแน่ๆและการที่ยูไนเต็ดส่งคอบบี้เมนูเล่นในตำแหน่งกองหน้าถ้าคุณเป็น1ใน2ของผู้เล่นกองหน้าที่ทีมมีคุณควรต้องคิดแล้วหรอว่าบางทีต้องย้ายไปเล่นให้ทีมอย่างเอ็กเซเตอร์นอกจากนี้ก็จะมีความเห็นของเจมี่โอฮาร่าเกี่ยวกับการที่ปีศาจแดงปล่อยตัวมาคาแรชฟอร์ดซึ่งโอฮาร่าแสดงความเห็นว่าอาจเป็นเดียวที่ทำให้ยูไนเต็ดและรูเบนอโมริมขายหน้าได้เลยโดยโอฮาร่ากล่าวว่าก่อนอื่นผมบอกเลยว่าผมไม่โทษรูเบนอโมริมกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะถ้าเขามีผู้เล่นที่ไม่อยากมีส่วนร่วมและบอกว่าเขาต้องการย้ายทีมเขาจะมีทางเลือกอะไรผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดต้องการให้เขาออกเพราะเรื่องค่าเหนื่อยเป็นหลักและผมคิดว่าส่วนหนึ่งตัวนักเตะเองก็ต้องการเริ่มต้นใหม่ด้วยจากนี้คงต้องมารอดูกันว่าแรชฟอร์ดจะทำอะไรได้บ้างแต่ผมพูดได้เลยว่าสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพวกเขามีแนวรุกเกรดแชมเปี้ยนชิพทั้งนั้นไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าดีพอด้วยซ้ำเซิร์กซีไม่เหมาะสมจะเล่นให้กับยูไนเต็ดอามัดเป็นเพียงคนเดียวที่พึ่งพาได้กานาโชยังดิบเกินไปส่วนฮอยลุนอย่าว่าแต่ทำประตูในสนามแค่พังประตูจริงๆยังไม่รู้จะมีแรงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นในมุมมองผมการปล่อยแรชฟอร์ดออกไปคือการที่ยูไนเต็ดปล่อยกองหน้าที่ดีที่สุดในทีมตอนนี้ออกไปและถ้าแอสตันวิลล่าสามารถดึงฟอร์มของแรชฟอร์ดออกมาได้แล้วก็ยูไนเต็ดคงอับอายกันหนักแน่นอนละงานนี้